สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Channel SUPERMAY THAILAND อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ เราอยู่กับ Forza 300 นะครับ ตัว เจนที่ 1 เลยนะครับ เป็นตัวที่หลายๆคนมองว่ามันออกมานานแล้วนะครับ แต่ก็ ใจจริงแล้วผมก็ได้เป็นรถมือ 2 มานะครับ ได้เป็นรถมือ 2 มาก็เจ้าของคนเดียวเลยนะครับ แล้วก็ซื้อมา ในราคาผมซื้อมานะ ในราคา 80,000 บาท นะครับ ไมล์น้อยมากๆ แค่ 6,000 นิดๆนะครับ 6,000 นิดเดียวเองนะครับ รถสภาพดีมากเป็นรถปี 2017 นะครับ แล้วก็ <coughs> ขออภัยนะครับ เอามา ปรับอะไรนิดหน่อยด้วยตัวเองนะครับ คือรถเนี่ยเดิมทั้งคันเลยนะครับ ไม่มีอะไรแต่งมาเลยนะ เดิมหมดเลย นะครับ แต่วันนี้ที่เราจะมาคุยกันก็คือว่าผมได้พาเจ้าเนี่ย ไปลุย ถึง จังหวัดน่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยกลับมาพักที่ สุโขทัยนะครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมก่อนที่จะกลับพิษณุโลกอีก 2-3 วันนะครับ นี่ก็ 31 ธันวาคม 2564 แล้วนะครับ ก็ส่งท้ายปีเก่าเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เริ่มจาก อุปกรณ์ภายในก่อนแล้วกันเนาะ <coughs> เขาเรียกว่าภายในนะครับ ภายในรถ คือจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากที่เราใช้มาแล้วเนี่ยซื้ออุปกรณ์แต่งมาเนี่ย มันก็อยู่ในช่วงของ การใช้งานแล้วล่ะนะครับ คืออยากมีแบบที่จับโทรศัพท์บ้าง อยากมีที่ใส่ขวดน้ำบ้าง อยากมีที่จับกล้อง action cam บ้างนะครับ ก็ต้องเริ่มด้วยนี่ครับไอตัวขานี้ ตัวขารับตรงนี้ ผมก็ไปได้ของ Motor Wolf มานะครับ ราคาไม่กี่บาท แต่ปัญหาคือมันติด นะครับ มันติดอยู่กับเนี่ยครับ ตัว ปั๊มดิสนี่เองนะครับสองข้าง ก็เลยต้องมี ตัวนี้ครับ ต้องมีขาที่ต่อเพิ่มมาจาก หูกระจกตรงนี้ นะครับ เพิ่มขึ้นมาตรงนี้เพื่อให้มันรับกับตรงนี้ได้ แล้วคราวนี้พอ เราปรับมันขึ้นบนใช่ไหม มันก็จะดูสูงไปอีกบังทัศนวิสัยผมก็เลยกลับมาลงล่างนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีน็อตมาให้2ตัวนะ เลือกใช้ได้ ใช้ตัวในไม่ได้อีก ก็เลยต้องกลับมาใช้ตัวนอก ซื้อน็อตเลสมาใช้ไม่ได้ไปเจอน็อตเก่ามานะครับ ตัวนี้ก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ หลักร้อย ถัดมานะครับ เป็นตัวนี้ ไอ้ตัวนี้เป็นที่ชาร์จแบตด้วย แล้วก็เป็นตัวบอกโวลต์มิเตอร์ด้วย สุดท้ายไปก่อนยังไม่ได้ต่อไฟเลย สายไฟอยู่นี่เปื่อยๆอยู่ นะครับ ยังไม่ได้ต่อ อันนี้ได้ใช้นะครับ Motor Wolf ดีมากเลยอันนี้ ตัวนี้ดี พยายามหาของแท้ให้ได้ วัสดุเป็นคล้ายๆเหล็กนิดนึง แล้วก็ตัวนี้ดีครับ แต่ก็เวลาขี่ไปก็มันก็จะตกลงมาอย่างนี้ ตอนแรกมันก็จะอยู่อย่างนี้เนาะ เห็นปะด้วยความที่น้ำมันหนักกันนะครับ ส่วนนี้ก็ใช้ได้นะครับ <coughs> แน่นหนาดี นะครับ100 กว่าบาท นะครับ ถัดมาผมก็จะติดกล้องตรงนี้ด้วย มีกล้อง Action Cam แต่ว่าตอนนี้เนี่ยได้ modify มันไว้ข้างหลัง ผมใช้ SJ Cam นะครับ SJ 6 Legend นะครับ เคอะๆหน่อย ภาพชัดมากเลยนะครับ พอชุดตรงนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็มาเป็นชุดกล่องหลัง กล่องหลังที่ได้มาก็600กว่าบาทเองพร้อม rack นะครับ rack ก็600กว่าบาทเช่นกัน ไม่แพงนะ นี่เป็นของจีนแต่ว่าใช้งานดีมากเลย แล้วผมก็แนะนำนะครับเพื่อนๆที่ใช้กล่องไซส์ใหญ่นะหากล่องที่เป็นกล่องพลาสติกที่เป็นผ้าๆอยู่ในรถอะ เอาไว้ใส่ในรถยนต์ก็สามารถเอามาใช้งานอยู่ข้างในได้เป็น inner มันนะครับไม่ต้องไปซื้อให้เปลืองนะครับ คราวนี้มาดูข้างในนะครับข้างในของผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับเดิมๆมีอุปกรณ์บ้างอะไรบ้างคู่มือน้ำดื่มอะไรมีเหมือนกันหมดแล้วก็ที่สำคัญก็ติดเบอร์โทรเอาไว้ นะครับ เผื่อมีเหตุฉุกเฉิน นี่ผมก็ modify นิดนึงนะครับ อุปกรณ์นะครับมี นี่ของผมใช้อันนี้เป็นตัววัดมิเตอร์ข้างในเห็นไหม ใช้ แบบนี้วัดดูก็ได้นะครับ โอเค เป็นที่ชาร์จแบตในรถยนต์นี่แหละ นะครับ ยางหน้านะครับยางหน้าเพิ่งเปลี่ยน เป็น IRC นะหน้าหลัง เปลี่ยนพร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องแล้วก็เกียร์เฟืองท้าย เปลี่ยนมาเรียบร้อยหมด และที่สำคัญนี่ไอ้กล่องอันนี้นี่ ไอ้กล่องอันนี้เนี่ย ที่เวลาเราบีบเบรกอะเนี่ยครับ โอ้ยไม่ชัดที่เวลาเราบีบเบรกเพื่อสตาร์ทอะนะครับ700กว่าบาท เนี่ยกล่องตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็เปลี่ยนมาเพื่อความสบายใจนะครับ ทริปนี้คร่าวๆ ก่อนกลับบ้านนะครับ ก่อนกลับถึงบ้านที่พิษณุโลกผมใช้รถไป 797.5 กิโลนะครับ เส้นทางก็เริ่มจากพิษณุโลกไปน่านไป บ่อเกลือไปปัวนะครับ แล้วก็นอนน่าน1คืน2คืนนะครับ แล้วก็กลับมาที่พิษณุโลกไม่ใช่ดิกลับมาสุโขทัยก่อนอำเภอทุ่งเสลี่ยมก่อนที่จะกลับพิษณุโลกในวันถัดไปนะครับ อ๋อลืมอย่างหนึ่งชิวหน้าตัวนี้ ชิวหน้า สูงเลยนะครับ ใช้ดีครับใช้ดีที่ความเร็ว100ถึง120เนี่ยมันนิ่งมากเลยนะแต่เผอิญว่าผมตัวสูงอ่ะมันก็เลยมาเข้าตรงตาพอดีแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่สูงไม่ถึง180เนี่ยอาจจะ ชิลมากเหมือนชิวหน้าเลย ผมใช้ตัวที่เป็น4มิลนะครับ ตัวที่เป็น4มิลนะเห็นปะ ก็จะหนาหน่อย นะครับราคาพันนิดๆนะครับใช้งานก็ตามนั้นเลยฝากครับไว้ด้วย นะครับเดินทางปลอดภัยดีนะครับไม่มีอะไรเข้าโค้งดีมากๆแต่ว่าคิดว่ากลับมาแล้วเนี่ยคงจะต้องไปโดนโช้คหลังแน่นอนเพราะว่า ในโค้งอ่ะมันค่อนข้างที่จะย้วยๆนิดนึงเพราะว่าโช้คของ Forza Gen 1เนี่ยมันจะตั้งตรงเนาะ มันจะไม่เยื้องเหมือนตัวล่าสุดนะครับ ก็มีน้องแนะนำมาเดี๋ยวอาจจะต้องไปเปลี่ยนนะครับ หาตังก่อน ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ในคลิปนี้นะครับมีโอกาสเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ